กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Uma Musume Pretty Derby ครับ โดยคลิปนี้เราจะมาสรุป roadmap ประจำเดือนพฤศจิกายนกันนะครับนะซึ่งแน่นอนครับผมว่าในนี้ก็จะมีข้อมูลในส่วนของกิจกรรมที่จะจัดภายในเดือนพฤศจิกายนด้วยนะ มีกิจกรรมอะไรบ้างรวมถึงในส่วนของตู้กาชาครับ ตู้กาชาในส่วนของสาวม้าและก็ตู้ support card เนี่ยมีตู้อะไรบ้าง และมีตู้ไหนบ้างที่เราควรจะต้องเปิดตู้ไหนควรจะต้องข้ามนะครับนะคลิปนี้เราจะมาสรุปให้ฟังกันนะครับ ว่าแล้วก็เริ่มกันเลยครับ ขอเริ่มต้นในส่วนของต้นเดือนกันเลย ต้นเดือนพฤศจิกาครับนะในวันที่ 4 นะครับนะก็จะมีอีเวนต์ mission เฉลิมฉลองครบรอบครึ่งปี part ที่ 2 เข้ามาแล้ว ซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยจะมีของรางวัลครับผมเข้ามาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเพชรนะครับนะรวมถึงกิจกรรมแจก login รายวัน support card costume นะครับผมและมีในส่วนของตัวเนื้อเรื่อง ก็เรียกว่าอีเวนต์เนี่ยก็มีอะไรทำเยอะเลยนะ แน่นอนครับผมมีในส่วนของตัว mission ด้วยนะ ซึ่ง mission เนี่ยจะมีการแจกครับผมในส่วนของเพชรเอยแล้วก็ support card ครับผมของตัวน้อง ไซริสกะครับนะซึ่งสามารถเอามารวมกันเพื่อขัดครับเป็น support card ที่ถือว่าใช้งานได้ดีถึงระดับหนึ่งเลย ใครที่ขาดแคลนในส่วนของ support card สาย stamina นะครับนะโดยเฉพาะมาสาย front runner ก็สามารถใช้ support card นี้ช่วยได้เลยครับ ไปต่อกันเลยครับนะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของโหมด Unity Club ครับ มาแล้วนะครับผมเป็น scenario ใหม่ครับนะที่จะมาเล่นต่อจากโหมด UA Final พวกเราจะมาเล่นในส่วนของนี้โหมดนี้แทน UA Final แล้วนะ เพราะว่าโหมดนี้เนี่ยจะมีการเพิ่มในส่วนของความสามารถในการปั่น stack ของเราได้สูงขึ้น และแน่นอนครับผมการปลดล็อกแก๊ปนะครับผมนะจาก stack 1,200 ก็จะปลดเป็น 1,300 แล้ว รวมถึงในส่วนของรูปแบบการเล่นครับผมนะก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะไงก็เดี๋ยวรอรับชมได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะทำสรุปในส่วนของแนวทางการเล่นโหมดนี้ให้ฟังกันนะครับ อ๋อแล้วก็ย้ำอีกรอบนึงครับผมโหมดนี้เข้ามาวันที่ 7 พฤศจิกายนนะ และเช่นเดียวกันครับผมเวลาเดียวกันนะวันที่ 7 พฤศจิกายนก็จะมีในส่วนของตู้กาชาสาวม้าตัวใหม่ครับนะที่เข้ามารวมถึง support card ใบใหม่ที่เข้ามาครับในตัวของสาวม้าก็จะเป็นน้องมาจิคาเนะนะครับผมฟุคุฮิตารุครับนะร่างปีใหม่สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมร่างนี้ก็สามารถข้ามได้นะครับนะเพราะว่า skill ส่วนใหญ่ก็จะเป็น skill สาย lucky นะครับผมมากกว่านะ แล้วก็ต่อมาครับผมในส่วนของ support card ก็คือ support card ของคุณลิโกะนะครับผมแล้วก็ตัวของน้องข้าวหรือไลชาวเวอร์ครับนะเป็น support card สาย power ครับทั้ง2ใบเป็นความหายากระดับ SSR ทั้งคู่ โดยเฉพาะการ์ดทั้ง2ใบเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญในโหมด Unity Club ที่กำลังจะเข้ามาเล่นตรงนี้ด้วยนะ ก็เรียกว่าของดีนะครับนะของดีแต่ว่าเพชรมีหรือเปล่าอันนี้ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งนะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เปิดนะ ในส่วนของตู้กาชาสู้นี้เนี่ยก็จะมีกาชาฟรีในส่วนของโหมด เฉลิมฉลองครบรอบครึ่งปีให้เรามานั่งกดฟรีด้วยนะไงก็อย่าลืมเข้ามากดด้วยแหละเพราะว่ามันกดได้แค่วันละ10 โล แจกวันละ10วัน10นะ มาต่อครับผมถัดไปก็จะเป็นในส่วนของอีเวนต์เฉลิมฉลองครบรอบครึ่งปี part ที่ 3 ครับนะในอันนี้เนี่ยจะเป็นอีเวนต์ส่งท้ายตอนสุดท้ายแล้วนะครับนะซึ่งก็จะมี mission ของดีครับผมนะอี mission นี้ถ้าเกิดเราทำครบเนี่ยเราจะได้ตัวเลือกนะครับผมนะ SSR Support Card ใบไหนก็ได้ครับนะก็จะเอามาช่วยในเรื่องของการปลดล็อกต่างๆไงก็เลือกให้ดีนะครับผมของดีมีจำกัดนะเลือกให้ดีก่อน ใบถัดไปครับผมอีเวนต์ถัดไปก็จะเป็นสาวม้าคนใหม่ครับนะที่จะเข้ามาในวันที่ 12 พฤศจิกาครับนะก็คือน้องฮิชิอาเคโบโนะนะครับนะและก็ support card rerun นะครับนะก็คือปิโกเปกาซัสและก็ซากุระบักชินโอ ในส่วนของตู้สาวม้าครับผมนะฮิชิอาเคโบโนะเนี่ยเป็นม้าร่างใหญ่นะครับนะแต่ต้องบอกว่าความใหญ่ของน้องแกก็ไม่ได้ทำให้ตัวของน้องแกเก่งเป็น meta นะดังนั้นถ้าเกิดใครสนใจก็อยากจะเปิดก็จัดไปนะครับผมนะแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่สนใจหรือไม่สนในส่วนของตัว meta ก็ข้ามได้เลยครับ ต่อมาในส่วนของการ์ด support ครับนะเป็นการ์ด support rerun ตัวของปิโกเปกาซัสกับบักชินก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีทั้งคู่ เพียงแต่ว่าอีกไม่นานการ์ด2ใบนี้ก็จะตก meta แล้ว ดังนั้นใครที่ไม่รีบนะครับผมนะก็แนะนำให้ข้ามไปดีกว่าครับดังนั้นสรุปง่ายๆคือตู้วันที่ 12 พฤศจิกาตู้ของ ฮิชิอาเคโบโนะกับซากุระบักชินโอกับเปโกะก็ข้ามๆกันแล้วกันนะ ต่อไปครับนะก็คือในส่วนของโหมด Legend League นะครับนะก็จะมีวันที่ 14 ครับผม 14 พฤศจิกายนนะ โดยรอบนี้จะมีสามารถให้เราสู้ทั้งหมด 3 คนครับ มีมารุสกี้นะครับผมนะ ฟูจิคิสกิ มิโทบูบงนะครับนะ ก็ต้องบอกว่าจะตัวไหนก็ของดีทั้งนั้นนะ ไงก็อย่าลืมครับผมสะสมเศษด้วย โดยเฉพาะตู้ของป้ามารุนะครับผมนะ โดยมารุสกี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็มีคนเอาไปวิ่งแข่งกันเยอะพอสมควรเลย ก็ถ้าเกิดใครจะลองไปปั้นก็จัดไปเลยครับ การปลดล็อกดาวก็จะช่วยให้เราสามารถทำในส่วนของการเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ง่ายขึ้นด้วยเพราะ stat มันเยอะขึ้น level skill ก็แรงขึ้น แต่บอกว่าแค่ช่วยในเรื่องของการทำง่ายขึ้นนะ แต่ไม่ได้ช่วยว่าจะทำออกมาเป็น 3 ดาวง่ายๆหรอกนะยังไงก็ต้องอาศัยความขยันครับอยู่ดี มาแล้วครับผมที่ทุกคนรอคอย Champion Meeting นะครับผมเวลโก้ครับนะรอบนี้แข่งกันสนามฮันชินนะครับผมเป็นสนามหญ้าสนามไม้1,600 เมตร วิ่งขวานะครับผมนะและก็แดดดี้สนามดีเช่นเดิมนะก็จะเริ่มเปิดลงทะเบียนครับในวันที่ 17 พฤศจิกาก็กลางเดือนพอดีเลยครับนะหลังจากที่เราแข่งในส่วนของเลโอคัพไปเรียบร้อยช่วงต้นเดือน ก็เจอกลางเดือนต่อทันทีเลยรับประกันเลยว่าแบบนี้ Champion Meeting รอบหน้านี่เจอต้นเดือน ธันวาแน่ๆ <laughs> เพราะว่ามันออกมาสไตล์แบบนี้คือเตรียมตัวได้เลยอะนะ และเช่นเดียวกันครับผมม้า meta ประจำเดือนพฤศจิกาของเราครับผมแอคเนตดิจิตอลครับนะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ไทยของเราครับผมในวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับนะอันนี้เป็นม้า meta สนามดินครับที่สามารถใช้ได้ยาวๆเลย ใครที่อยากได้ม้า meta นะครับผมนี่แหละครับผมตู้ที่คุณควรจะต้องลงทุนนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้อวยม้าสายดินนะครับผมนะจะปั้นใช้ตัวของเฟลโกไปก่อนก็ได้นะครับนะแต่ว่าอันนี้เป็น meta ที่อยู่ยาวพอสมควรเลย ปัจจุบันเซิร์ฟ Japan เนี่ยยังมีการใช้ตัวของน้องแอคเดดิจิตอลอยู่เลยนะ มาต่อในส่วนของ support card ครับผมเป็น support card ใบใหม่นะครับผมนะจะเป็น support card ของน้องเซโนลบลอยนะครับผมนะกับตัวของไฟโบชั่นแน่นอนว่าข้ามทั้งคู่เลยครับ และก็ต่อมาครับผมวันที่ 25 พฤศจิกาครับนะมาแล้วนะครับผมนะตู้ support card ตู้ใหม่แล้วก็ตู้สาวม้าตู้ใหม่เข้ามาครับเป็น super creep ร่างมัมมี่นะครับผมนะแล้วก็น้องไลท์ชาวเวอร์ครับผมร่างแวมไพร์นะครับนะก็ต้องบอกว่าร่างนี้น่ารักมากนะครับผมนะส่วน super creep ก็ดูดีมากเลยครับ โดยตู้นี้เนี่ยจะเข้ามาวันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับนะแล้วก็จะมีในส่วนของ support card ที่เข้ามาใหม่ทั้งคู่ครับผมเป็น support card ของ ธรรมบุคอสนะครับผมนั่นแล้วก็ตัวของน้องเซโนลบลอยเช่นเดียวกันแน่นอนว่าสามารถข้ามได้ทั้ง2ใบเลย ส่วนในกรณีที่เป็นสาวม้านะครับผมอันนี้ก็สามารถข้ามได้นะแต่หลายคนก็อวยน้องข้าวกันเหลือเกินครับผมก็ยอมรับว่าร่างนี้น้องแกน่ารักมากนะอีกอย่างหนึ่ง super creep ก็สวยด้วยนะดังนั้นถ้าเกิดใครจะเปิดก็สกัดในส่วนของตู้อวยมากกว่าครับ แล้วก็ต่อมาครับผมในส่วนของอีเวนต์ถัดไปครับอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับนะก็จะเข้ามานะครับนะในวันที่ 25 พฤศจิกาครับซึ่งแน่นอนว่าจะเข้ามาพร้อมกับตู้กาชาด้านบนเช่นเดียวกันอีเวนต์นี้เนี่ยจะมีการแจกในส่วนของหินขัดการ์ดแล้วนะยังไงก็รอรับชมกันได้เลยนะเพราะว่าถ้าเกิดใครที่การ์ดยังไม่สุดนะครับนะก็สามารถสะสมเศษครับผมนะเศษหินตรงนี้แล้วก็เอาหินตรงนี้ไปขัดการ์ดเพื่อปลดล็อกครับผมการ์ดแต่ละขั้นได้แล้วก็เรียกว่าเดือนพฤศจิกาเนี่ยก็มีของสำคัญสำคัญอยู่พอสมควรเลยแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอีเวนต์หรือกิจกรรมมากกว่าส่วนตู้สาวมาที่น่าเปิดจริงๆก็มีแค่ตู้ของ a g n e t Digital ตัวเดียวนะส่วนที่เหลือก็สายอวยหมดเลยครับ โอเคครับรวมๆก็จะประมาณนี้นะก็ไงก็ให้ระวังครับผมในส่วนของ Champion Meeting ด้วยก็แล้วกันเพราะว่าเวลโก้เนี่ยมาช่วงกลางเดือนก็หมายความว่าแชมเปี้ยนรอบถัดไปเนี่ยก็จะมาต้นเดือนหน้าแน่นอนนะโอเคก็ประมาณนี้สรุป โอเคครับสรุปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันหากชอบคลิปของผมก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับนะเป็นกำลังใจกับช่องผมแล้วด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ